สำหรับการทำรีวงรีวิวเป็นครั้งแรกในวันนี้เราจะมาทำการรีวิวล้อจักรยานกัน ซึ่งล้อจักรยานอันนั้นก็คือล้อ Fulcrum SharQ อันนี้นี่เองจืด ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตั้งแต่ตอนที่ได้รับของมาเลย ว่ากล่องเนี่ยสภาพเป็นอย่างไร มีอะไรในกล่องบ้าง แล้วเขาแถมอะไรมากับล้อชุดนี้บ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาอธิบายถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ทาง Fulcrum เนี่ยเขาได้ใส่ไปกับล้อตัวนี้ แล้วเราก็จะมารีวิวกันว่าหลังจากที่ได้ไปปั่นแล้วเนี่ย ความรู้สึกกับล้อชุดนี้เป็นอย่างไร และสุดท้าย เราก็จะมาฟัง Free Hub Sound Check กัน เราอยากจะรู้ว่ามันเพราะขนาดไหน
ทำแหละ มีของมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
แย่มากของมาทุกวันจ้า
Fulcrum ล้อมาก่อนอุปกรณ์
สิ่งที่ยังขาดคืออะไรคะ
อุปกรณ์ทั้งหมดไง <laughs> ชุดขับทั้งหมด groupset ทั้งหมดยังไม่มาแต่ว่าล้อมาแล้ว
อืมอันนี้ก็เพิ่งไม่กี่วัน
เราสงสัยเราจะต้อง คัตเตอร์อยู่ไหน อันนี้คือล้อ Fulcrum รุ่น SharQ ซึ่งมันสามารถใช้ได้กับทั้ง road bike แล้วก็ gravel bike เพราะว่าเขาทำให้ตัวตรงข้อไอ้ตรงช่องข้างในนี้ใหญ่ขึ้น ฉะนั้นมันเลยใส่ยางได้ใหญ่ขึ้น อันนี้เขาจริงให้ใส่ยางไซส์ต่ำสุดที่เขาให้ใส่คือ สามสิบ
โอ
เพ้ราะเราก็แพงจะใส่ สามสิบ อยู่แล้ว แล้วก็เป็น tubeless ready ด้วย เพราะว่าไม่มีช่อง อืม สวยงามจริง อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นรอยคลื่นที่เขาออกแบบมาของ Fulcrum เอง
น้องมี story เหรอ
หืมไม่ไม่ได้มีstory อะไร
เอ้าก็นึกว่าการออกแบบของเขามันมี story
ไม่เขาก็คงเห็นคนอื่นออกแบบนี้เขาเลยอยากได้บ้างไง เห็นซิปทำแล้วเห็นอีกหลายยี่ห้อทำแล้วก็เลยเออเอาบ้างวะเออแต่ว่ามันแบบเป็นเหมือนอาจจะแบบว่าเป็นรอยเขี้ยวฉลามอะไรอย่างเงี้ยรอยฟันฉลามก็เลยตั้งชื่อ
จบค่ะ
Shark อันนี้เดาเดาล้วนๆอืมแต่เผื่อใครไม่รู้ Fulcrum เป็นบริษัทลูกของ Campagnolo อืมถ้าไม่ได้โดนซื้อไปนะ เท่าที่รู้
ลองไปอ่านกันเองนะคะ <laughs> ไปหาข้อมูลกันเอง
อันนี้เท่าที่รู้ ของถุงใส่ของ มี identification card แล้วก็ที่งัดล้อจักรยานแถมมาให้ด้วยแล้วก็ tubeless valve นี่คือล้อหน้า Made in Romania
สำหรับล้อ Fulcrum SharQ ชุดนี้ซื้อมาเอง รีวิวเอง ใช้เอง นักเลงพอ และสาเหตุหลักที่ทำให้ซื้อล้อชุดนี้อย่างแรกเลย เพราะว่าความสวย เนี่ยแค่มองก็ซื้อแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องรู้ด้วยว่ามีเทคโนโลยีอะไรในล้อนี้หรือเปล่า แค่ความสวย สีโดนใจ ลายถูกใจ ทรงสวย ก็ซื้อแล้วเนี่ย ส่วนทรงของล้อเนี่ย Fulcrum ก็ทำออกมาเป็นทรงฟันฉลาม ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นแรกของ Fulcrum ที่ทำออกมาทรงนี้ นี่ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตั้งชื่อตามทรงที่เขาออกแบบมานั่นแหละ และนอกจากความสวยที่เป็นเหตุผลหลักในการเลือกซื้อล้อเซตเนี่ย เทคโนโลยีที่ทาง Fulcrum ได้ใส่เข้ามาก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ นอกจากความสวยอะก็คุ้มเนาะ เทคโนโลยีฟังก์ชันการใช้งานเขาจัดเต็มมาขนาดนี้ ถ้าอยากรู้ว่ามี tech อะไรบ้างที่ทาง Fulcrum ได้ใส่มา แค่ดูบนลายของล้อก็รู้แล้ว เพราะว่า Fulcrum อะเอา tech พวกเนี้ยมาแปะเป็นลายของล้อไว้ด้วย ซึ่งสิ่งที่เขาใส่มาก็จะมีสัก สองสาม อย่างนี้แหละที่สำคัญสำหรับนักปั่นแบบเราๆ อย่างแรกเลยก็คือล้อชุดนี้ใช้ Ceramic Bearing หรือที่ทาง Fulcrum เรียกว่า ยู เอส บี Ceramic Bearing Ultra Smooth Bearing นั่นเอง แค่ฟังชื่อก็ลื่นแล้ว ซึ่ง Ceramic Bearing ก็จะมาช่วยเพิ่มความลื่นไหลและความ smooth ของล้อให้เพิ่มมากขึ้น ทาง Fulcrum ก็บอกว่ามันเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ส่วนอย่างที่สองก็คือล้อชุดนี้เป็น tubeless ready สำหรับคนที่ชอบใช้ยาง tubeless ล้อชุดนี้ก็สามารถทำ tubeless ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เทปเพิ่มเติม สะดวกสบายขึ้นไปอีก ข้อที่สามก็คือล้อชุดนี้สามารถใช้ได้กับทั้งยาง road และยาง gravel ซึ่งความกว้างของ inner rim ของล้อชุดนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ล้อชุดนี้รองรับยางตั้งแต่ไซส์ สามสิบ มิลลิเมตร ไปจนถึง หกสิบห้า มิลลิเมตร อีกข้อมูลที่สำคัญก็คือล้อชุดนี้หนัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กรัม และเพื่อความปลอดภัยในการปั่น ล้อชุดนี้ไม่ได้เป็น hookless แต่ว่ามี mini hook ติดมาให้ด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าเวลาปั่นปั่นไปไปกระแทกอะไร ยางจะไม่หลุดออกมาจากล้อ สำหรับราคาของล้อ Fulcrum SharQ สนนราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ยูโร เป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็ไปคำนวณกันเอาเองนะจ๊ะ
นี่กี่โมงคะ
สี่โมง
กี่องศาคะ
สิบนาที สามสิบเอ็ด
แม่จ้า อะไรดลใจให้มาปั่นจักรยานเวลานี้คะ
เราต้องการทำเทสไงเรื่องล้อของเราว่า ความลื่นมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็ออกกำลังกาย ก่อนที่จะกลับเยอรมัน โอเค เพื่อที่จะทดสอบความ smooth ของล้อ Fulcrum SharQ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กันก็คือเราจะปั่นไปแล้วก็คือพอถึงรถของเราเราก็จะปล่อยฟรีขาเพื่อดูว่าความลื่นเนี่ยมันจะพาเราไปได้ไกลขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป มันไปได้มันไปได้
ไอไม่ได้แล้ว <laughs> ไอไม่ได้แล้วไอจะล้มแล้ว
อ่ะเนี่ยสุด ได้อยู่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองจากตรงนี้ไปถึงไหม เบาๆเบาๆ
อะไร บทสรุปของวันนี้นะคะ ดูตาด้วย ง่วงมาก ลืมตาไม่ขึ้นแล้ว เป็นการปั่นที่ทรมานที่สุดในสามโลก
อืม ก็สรุปได้ว่าล้อ Fulcrum SharQ ลื่น ไหล smooth as silk ก็คือสำหรับใครสายขี้เกียจเนี่ย <laughs> ให้แบริ่งทำงานให้มันปล่อยปล่อยปล่อยแม่งไหลไปเรื่อยๆเลย อืม เราให้อุปกรณ์ทำงานเราไม่ต้องทำงานเยอะ ไม่ต้องเหนื่อยมาก อืม แต่ว่าตอบโจทย์
โอเคค่ะ
สำหรับบทสรุปของการใช้ล้อ Fulcrum SharQ มา สองสาม อาทิตย์ อย่างแรกเลย ความรู้สึกแรก คือมัน smooth มาก มันลื่น มันไหลสุดๆ และยิ่งพอเราออกไปปั่น เราได้ปั่นแล้วเราลองฟรีขาหรือพักขาอะไรเงี้ย ปล่อยให้มันไหลไปเองอ่ะ มันคือ มันคือไปเรื่อยเลยอ่ะ มัน มันไหลไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรรู้ ทำให้รู้สึกหน่วงหรือ มาขัดหรืออะไรมันเลย คือมันไปของมันเรื่อยๆเลย และอีกอย่างเลยก็คือตอนที่เราพยายามที่จะเร่งความเร็วอ่ะ มันคือไปกดแล้วก็ไปตลอด คือสั่งได้อ่ะ คือเท้าเหยียบปุ๊บล้อพุ่งทันที อันนี้คือพูดในฐานะที่ เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ชอบจักรยาน คือไม่ได้เป็น expert หรือไม่ได้เป็น sprinter หรือไม่ได้อะไรเลย คือแบบบ้านๆเลยนะ รู้สึกว่ามันพุ่งกดปั๊บไปปุ๊บสั่งได้ แล้วก็ล้อชุดนี้ น้ำหนักมันอะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่
สี่ร้อยสี่สิบ กรัม การขึ้นเขาไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่ได้รู้สึกหนัก คือถ้าเทียบกับพวกล้อสายขึ้นเขาที่ปกติแล้วอาจจะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย กรัม พวกเนี้ยมันห่างกันประมาณ สองร้อย กรัมความหนัก ถามว่ารู้สึกไหม ไม่ ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น ซึ่งไอ้สองร้อย กรัมที่มันแอดมาเนี่ย มันช่วยอะไร มันช่วยให้ล้อชุดเนี้ย สามารถรองรับยางได้ใหญ่ขึ้น เพราะว่า ไอ้ตัว inner inner width ของมันน่ะ ขอบขอบในของมันน่ะกว้าง ยี่สิบห้า อืม เพราะว่าล้อชุดนี้ใช้ได้กับทั้งยาง gravel แล้วก็ยาง road bike ซึ่งพอมันรองรับยางได้ใหญ่ขึ้นน่ะ เราก็สามารถใส่ยางอย่างเช่นยางเนี้ยไซส์สามสิบสองนะ ซึ่งปกติ road bike มันมันไม่ได้มีใครใส่กันเท่าไหร่สามสิบสอง แต่เนี้ยใส่สามสิบสองเพราะต้องการความสบาย เวลาไปเจอหลุมเจอบ่ออะไรเนี่ยมันมีช่องว่างของยางเนี่ยที่จะรับพวกหลุมบ่อได้มากขึ้น ฉะนั้นเวลาเราเจอหลุมหรืออะไรเงี้ยมันเลยไม่ได้สะเทือนมาก ซึ่งก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับการที่เราจะปั่นทางไกลๆ หรือปั่นแบบ bikepacking อะไรเงี้ยที่เราต้องการที่จะปั่นกันยาวๆอ่ะคือคือต้องการความสบายมากกว่าความ aero แล้วก็อีกอย่างของล้อชุดนี้คือความ stable ไม่ได้รู้สึกเลยเวลาเราปั่นเราเจอ cross wind ไม่ได้รู้สึกเลยว่าล้อเนี่ยส่าย ไม่มีอาการปัด คือมัน stable สุดๆ รู้สึกควบคุมง่าย ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องออกแรงเพื่อควบคุมให้ล้อเนี่ยอยู่นิ่งๆ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือความสวย มันสวยมาก เนี่ยสวยสุดๆ จริงๆ ตอนแรกคือซื้อคือเห็นเพราะมันมันมันสวยก็คือซื้อแล้วอะไม่ได้ต้องรู้เรื่องอะไรอย่างอื่นเลย เทคโนโลยีต่างๆที่ Fulcrum ใส่มาไม่ได้ผ่านหัวอะไรเลยตอนแรกคือพอเห็นปั๊บซื้ออันเนี้ยล้ออันเนี้ยแหละที่จะซื้อเพราะมันสวยมันง่ายๆแค่นั้นเลย ถ้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะลองหาชุดล้อแล้วดูอยู่ว่าเฮ้ยเออมันน่าสนใจว่ะอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากๆ ความสวยละหนึ่งความลื่นไหลก็อีกหนึ่งความหนักไม่ได้หนักมากใช้ได้กับทั้งยาง gravel แล้วก็ยาง road stable มากๆเวลาเจอ crosswind ก็คือไม่ได้มีปัญหาในการ control ถ้าถามส่วนตัวถือว่าคุ้มค่ามากๆกับเงินที่จ่ายไป ซึ่งราคาของมันก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ยูโร ฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราต้องไปฟัง Free Hub Sound Check เดี๋ยวเรามาฟัง Free Hub กัน ว่าเสียงเป็นยังไง